สุขสันต์วัน 520 นะคะ หรือว่าเทศกาลแห่งความรักของประเทศจีนนะคะทุกคน วันนี้ก็จะมีรูปจากแบรนด์ทอสนะคะที่ปารีสนะคะแล้วก็มีรูปจากบอสพี่เซียวจ้านะคะที่ไปปารีสมานะคะลงให้ชมอย่างจุใจนะคะ แล้วก็ยังมีคลิปโฆษณาต้อนรับวัน 520 หรือว่าวันแห่งความรักของประเทศจีน มาให้รับชมอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันเลย
是每个被温柔环绕的瞬间。印下心与心相辉映的时刻，不止柔韧，爱在心相印。
เดี๋ยวเรามาชมแฟชั่นของทอสนะคะที่พี่สุจ้านได้ถ่ายทำไว้นะคะ ตั้งแต่ที่ร่วมบินไปที่มิลานแฟชั่นวีคที่อิตาลีนะคะ แล้วก็ยังได้ไปที่ปารีสด้วยนะคะ อันนี้ก็ถ่ายแฟชั่นของทอสนะคะ ที่บริเวณหอไอเฟลนั่นเองนะคะ คือไม่ใช่แค่ไปร่วมงานแฟชั่นวีคนะคะ แต่ว่ายังได้ไปทำงานด้วยนะคะ ทั้งได้เที่ยวทั้งได้ชมแฟชั่นวีคนะคะ ได้ผ่อนคลายแล้วก็ยังได้งานกลับมาอีกด้วยนะคะ ถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะคะ ปังมากๆเลยนะคะ แล้วก็แถมต่อสัญญาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตั้งแต่เมื่อวานนี้คือวันที่ 19 นั่นเองนะคะ ก็ถือว่าสุดยอดมากๆเลย แล้วเราก็ยังมาต่อกับที่ทางพี่เซจ้านะคะ ได้ลงรูปนะคะทริปยุโรปนะคะ อันนี้ทริปที่อยู่ปารีสนะคะ ลงรูปมาให้พวกเราได้รับชมอีกนะคะ เป็นรูปในสต็อกของพี่ซาจ้านะคะ ที่ได้ไปที่ฝรั่งเศสปารีสนั่นเองนะคะ ได้ลงมาให้เราได้รับชมนะคะ ต้อนรับวันเทศกาล 520 นะคะ นั่นก็คือวันแห่งความรักของประเทศจีนนั่นเองนะคะ ซึ่งคำว่า 520 นะคะ ก็จะเป็นคำที่พ้องนะคะ จากคำเรียกว่าอู่เออเหลงนะคะ หรือว่าจะพ้องกับคำว่าวอไอนีนั่นเองนะคะ ในภาษาแชทวัยรุ่นก็เลยเรียกเป็นว่าวันแห่งความรักของจีนนั่นเองนะคะ ก็เป็นเซตที่แบบว่า น่ารักหล่อน่ารักมากๆเลยนะคะ ขอบคุณพี่เสียจานที่ คิดถึงพวกเรานะคะ ก็ส่งรูปหล่อๆมาให้คลายความคิดถึงตลอดเวลาเลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะมีความรักที่อบอุ้มหัวใจนะคะ มีความรักเบ่งบานในหัวใจตลอดไปนะคะด้วยรักนะคะจาก Xiao Zhan Station นั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะ